ถ้าให้เลือกตำแหน่งในฟุตบอลที่แบบน่าเบื่อที่สุดสักตำแหน่งหนึ่งอะนะครับ สมมุติว่าเราย้อนเวลากลับไปสัก 30-40 ปีก่อน
อืม นึกออกเลยค่ะ
ผมว่า 90%ต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแบ็กซ้ายไม่ก็แบ็กขวา
ใช่เลยค่ะ แบ็กซ้ายแบ็กขวาแน่นอน ภาพจำมันชัดมากๆ เป็นตำแหน่งที่เหมือนถูกลืมอยู่ริมเส้นสนามเลยนะคะ โค้ชสมัยนั้นจะสอนหน้าที่ของแบ็กแบบง่ายๆ ตรงๆเลย
มีอะไรบ้างครับตอนนั้น
ก็มีแค่ 3 อย่างค่ะ คือตั้งรับ อย่าบุกสูงเกินไป แล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุด ห้ามพลาดเด็ดขาด
โห เหมือนเป็นยามเฝ้าชายแดนของสนามฟุตบอลเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่พอเราตัดภาพมาที่ฟุตบอลยุคปัจจุบันนี้สิครับ ทุกอย่างมันโอ้โหพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
จริงค่ะ
แบ็กกลับกลายเป็นผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์สูงสุดในบางทีม เป็นศูนย์กลางของการสร้างเกม แล้วบางทีบางทีก็ถูกยกให้เป็น playmaker ของทีมด้วยซ้ำ
มันคือการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งมากเลยนะ จากบทบาทตัวประกอบที่ถูกมองข้าม กลายมาเป็นนักแสดงนำที่กำหนดทิศทางของเกมได้เลย
คำถามสำคัญก็คือ มันเกิดอะไรขึ้นกับตำแหน่งนี้กันแน่ จากแค่ผู้ป้องกันริมเส้น สู่การเป็นตัวทำเกมยุคใหม่ ที่ทุกทีมขาดไม่ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย ในช่วงยุค 70-80 ที่เป็นยุคดั้งเดิมทำไมบทบาทของแบ็คถึงถูกจำกัดกรอบไว้แค่เกมรับอย่างเดียวเลยล่ะครับ
อืม จริง ๆ มันเป็นทั้งสองอย่างประกอบกันเลยนะคะ ทั้งเรื่องแท็กติก แล้วก็เรื่องทัศนคติของคนในยุคนั้นด้วย
อ๋อ ครับครับ
คือต้องเข้าใจบริบทของฟุตบอลยุคนั้นก่อน ระบบที่ฮิตที่สุดเลยก็คือ 4-4-2 แบบคลาสสิก
แบบอังกฤษจ๋าๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย ซึ่งทุกตำแหน่งมันจะมีหน้าที่ที่ชัดเจนแล้วก็ตายตัวมากๆ กองหน้ายิงประตู ปีกเปิดบอล กองกลางคุมเกม แล้วกองหลังก็คือป้องกัน ซึ่งแบ็กก็อยู่ในหมวดสุดท้ายนี่แหละค่ะ
พอพูดถึงหน้าที่ที่ชัดเจนนี่ มันชัดเจนขนาดไหนครับสำหรับแบ็คในระบบ 4-4-2
ชัดเจนชนิดที่ว่าแทบไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เลยค่ะ 1 คือประกบปีกฝั่งตรงข้ามไม่ให้มีพื้นที่เล่นเลย 2 คือสกัดบอลให้ได้ และ 3 ถ้าสถานการณ์ไม่ดีก็เคลียร์บอลทิ้งออกข้างไปเลย จบปลอดภัยไว้ก่อน
อ้าวจบแล้วเหรอครับ
จบหน้าที่แล้วจริง ๆ ค่ะ
แปลว่าถ้ามีแบ็คคนไหนพยายามจะเลี้ยงบอลกินตัวคู่ต่อสู้ หรือว่าวิ่งเติมเกมบุกสูงๆ นี่คือทำผิดวินัยทีมเลยเหรอครับ
ผิดวินัยแล้วก็อาจจะถูกมองว่าไม่เข้าใจเกมหรือเล่นเสี่ยงเกินไปด้วยซ้ำค่ะ
โห
ใช่ค่ะ โค้ชจะมองว่าคุณกำลังละทิ้งตำแหน่งสร้างความเสี่ยงให้ทีมโดยไม่จำเป็นเลย เพราะฉะนั้นความคาดหวังในเกมรุกนี่แทบจะเป็นศูนย์
ไม่มีใครคาดหวังให้ครอสบอลแม่น ๆ เลย
ไม่มีเลยค่ะ ไม่ต้องครอสแมนไม่ต้องจ่ายบอลทะลุช่องได้เหมือนกองกลางเลย
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นตำแหน่งของคนที่แบบวิ่งเร็ว แล้วก็เข้าสกัดบอลเก่งๆ ก็พอแล้ว ไม่ต้องมีทักษะอื่นเลยก็ได้
ในยุคนั้นใช่เลยค่ะ บทสรุปของยุคดั้งเดิมก็คือตำแหน่งนี้เป็นเหมือนตัวประกอบที่จำเป็น
แค่ให้ครบ 11 คน
ใช่ค่ะ มีไว้ให้ครบทีม แล้วก็คอยจัดการเกมรุกริมเส้นของคู่แข่งไปเท่านั้นเอง
แต่ฟุตบอลมันไม่เคยหยุดนิ่งอยู่แล้วใช่ไหมครับ แสดงว่ามันต้องมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้โค้ชเริ่มคิดใหม่ว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วพื้นที่ริมเส้นมันอาจจะมีอะไรให้ทำมากกว่าแค่ป้องกัน
ถูกต้องค่ะ จุดเปลี่ยนมันค่อยๆ เกิดขึ้นเมื่อความเร็วของเกมโดยรวมมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงปลายยุค 80 ถึงยุค 90 ผู้เล่นตำแหน่งปีกเริ่มไม่ใช่แค่คนที่วิ่งเร็วอย่างเดียวแล้ว แต่มีเทคนิคที่แบบแพรวๆขึ้นมาก
เลี้ยงเก่งขึ้น
ใช่ค่ะ เอาชนะคู่ต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้บ่อยขึ้น พื้นที่ริมเส้นจากที่เคยเป็นแค่ทางผ่าน ก็กลายเป็นสมรภูมิสำคัญที่ถ้าใครคุมได้ก็มีโอกาสชนะสูง
อ๋อ พอพื้นที่ตรงนั้นมันสำคัญขึ้น คนที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างแบ็กก็เลยต้องถูกพัฒนาตามไปด้วย
ถูกเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่การตั้งรับอย่างเดียวแล้ว
ครับ
เหมือนเวลาเรารบเลยค่ะ พอศัตรูมีอาวุธใหม่ เราจะใช้อาวุธเก่าไปสู้ มันก็ไม่ได้ โค้ชยุคใหม่ๆ โดยเฉพาะจากฝั่งละตินอเมริกา เริ่มตั้งคำถามที่เปลี่ยนเกมขึ้นมาว่า ถ้าเราปล่อยให้ปีกสู้กับแบ็คคู่แข่งตัวต่อตัว มันก็ 50-50 แต่ถ้าเราส่งแบ็คของเราขึ้นไปช่วยล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น
มันจะกลายเป็นสถานการณ์2ต่อ1ทันที
ใช่
ทำให้ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นขึ้นมาเลย
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือสัญญาณแรกของวิวัฒนาการ เราเลยเริ่มเห็นภาพที่ไม่คุ้นตาในยุคนั้นบ่อยขึ้น อย่างเช่นแบ็กที่วิ่งเติมเกมสูงขึ้น วิ่งสอดซ้อนทำชิ่งกับปีกที่เรียกว่า overlap
อ๋อ การวิ่ง overlap
ใช่ค่ะ ซึ่งจริง ๆ บราซิลทำมาก่อนหน้านานมากแล้วนะคะ กับผู้เล่นอย่างนินตอนซันโตส หรือคาร์ลอสอัลเบโตตั้งแต่บอลโลก 1970 นู่นเลย
โอ้โห นานมาก
แต่กว่าที่มันจะกลายเป็นแท็กติกที่แพร่หลายในยุโรปก็ใช้เวลาพอสมควรเลย
แต่ถึงอย่างนั้นในยุคนี้ก็ยังไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวหลักในเกมรุกอยู่ดีใช่ไหมครับ เหมือนเป็นแค่ตัวช่วยเสริมมากกว่า
ยังค่ะ ในยุคนี้ตำแหน่งแบ็กเริ่มมีบทบาทมากขึ้นจริง แต่ยังเป็นแค่ตัวสนับสนุน เป็นเหมือนอาวุธเสริมที่ใช้ในบางจังหวะ
ไม่ใช่แกนหลัก
ยังไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแกนหลักของเกมรุกที่ทีมต้องพึ่งพาค่ะ เป็นแค่การเพิ่มมิติให้เกมเท่านั้นเอง
เอาล่ะครับ ทีนี้เรามาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆเลย จากแค่ตัวช่วยกลายมาเป็นอาวุธหลักของทีมได้อย่างไร อะไรคือการปฏิวัติที่เปลี่ยนโฉมหน้าของตำแหน่งนี้ไปตลอดกาลครับ
การปฏิวัติครั้งใหญ่เลยนะคะ เกิดขึ้นอย่างชัดเจนในช่วงปลายยุค 90 และต้นปี 2000 ค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบของฟุตบอลทั้งโลกเลยก็ว่าได้ เมื่อระบบการเล่นอย่าง 4-3-3 แล้วก็ 4-2-3-1 ได้รับความนิยม
ซึ่งมันส่งผลกระทบเป็นโดมิโนเลย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกับตำแหน่งปีกและแบ็ก
เอ๊ะ ระบบพวกนี้มันไปเปลี่ยนบทบาทของแบ็กได้ยังไงครับ มันดูเหมือนเป็นเรื่องของกองกลางกับกองหน้ามากกว่านะ
มันเชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกเลยค่ะ เพราะในระบบใหม่ๆ เหล่านี้ บทบาทของปีกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย พวกเขาไม่ได้ถูกสั่งให้ยืนถ่างริมเส้นเพื่อรอเปิดบอลอีกแล้ว แต่กลับมีแนวโน้มที่จะหุบเข้าในหรือ cut inside
อ๋อ เพื่อใช้เท้าข้างที่ถนัดยิงประตู
ถูกต้องค่ะ เราเรียกผู้เล่นแบบนี้ว่า inverted winger
นึกภาพออกเลยครับ อย่างเช่นปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้าย พอได้บอลก็จะเลี้ยงตัดเข้ากลางเพื่อหาโอกาสยิงเอง
ใช่เลยค่ะ พอเป็นแบบนั้นมันก็เกิดโจทย์ใหม่ทางแท็กติกขึ้นมาทันทีว่า เมื่อปีกไม่ได้ยืนถ่างอยู่ริมเส้น เพื่อสร้างความกว้างหรือ width ให้กับทีมแล้ว แล้วใครจะทำหน้าที่นั้นแทน
เพราะถ้าไม่มีใครอยู่ริมเส้นเลย เกมรุกมันจะไปกระจุกกันอยู่ตรงกลางหมด
ใช่ค่ะ คู่ต่อสู้จะป้องกันง่ายมาก
คำตอบมันก็เลยต้องตกมาอยู่ที่คนที่อยู่หลังปีกพอดีก็คือแบ็ก
ถูกต้องที่สุดค่ะ คำตอบคือแบ็กนั่นแหละ นี่คือจุดกำเนิดของแบ็กยุคใหม่ที่เราเห็นกันทุกวันนี้
เหมือนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ทางแท็กติกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ได้เห็นต้นแบบที่แบบสมบูรณ์แบบสุดๆเลยจากนึกออกไหมคะ
คาฟูกับโรเบโต คาร์ลอส
ใช่สองคู่หูทีมชาติบราซิลเลยค่ะ พวกเขาทำให้โลกเห็นเลยว่าแบ็คไม่ได้มีหน้าที่แค่ป้องกันนะ แต่สามารถเป็นทุกอย่างในเกมรุกริมเส้นได้
ผมยังจำภาพโรเบโต คาร์ลอสวิ่งขึ้นลงเหมือนม้าแข่งได้ติดตาเลยครับ พลังงานแบบเหลือเชื่อมาก
นั่นแหละค่ะ คือยุคปฏิวัติของจริง มันคือจุดเริ่มต้นของแบ็คที่เติมเกมรุกจนสุดเส้นหลัง แบ็คที่เปิดบอลจากพื้นที่อันตรายได้
แล้วก็แบ็กที่การทำแอสซิสต์กลายเป็นหนึ่งในสถิติสำคัญที่ถูกวัดผลด้วย
ถูกต้องค่ะ นี่คือยุคที่ทักษะของผู้เล่นตำแหน่งนี้ต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย จากเดิมที่เน้นแค่ความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะอย่างเดียว
แล้วทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นสำหรับแบ็กในยุคปฏิวัตินี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้โห เยอะมากค่ะ นอกจากความฟิตที่ต้องวิ่งขึ้นลงได้ตลอด 90 นาทีแล้วนะ พวกเขายังต้องครองบอลได้ดีภายใต้ความกดดัน ต้องอ่านเกมรุกให้ออกว่าจะวิ่งไปพื้นที่ไหนถึงจะได้เปรียบ
การตัดสินใจก็สำคัญเนี่ย
สำคัญมากค่ะ ต้องตัดสินใจเร็วว่าจะจ่าย จะเปิดหรือจะไปกับบอลด้วยตัวเอง แล้วก็คุณภาพในการครอสบอล การจ่ายบอล
สถานะเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นผู้ตาม คอยตามประกบปีกคู่แข่ง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ได้กลายเป็นผู้สร้างเกมไปแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าวิวัฒนาการมันยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ทุกวันนี้มันไปไกลกว่าแค่การวิ่งเติมเกมริมเส้นแล้ว เราได้ยินคำว่า inverted fullback บ่อยขึ้นเรื่อย
แบ็คหุบเข้าใน
ๆ ใช่ครับ โดยเฉพาะในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาคำนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
มันคือวิวัฒนาการขั้นต่อไปที่ซับซ้อนขึ้นมาก และต้องการความเข้าใจเกมในระดับที่สูงมากค่ะ คอนเซปต์นี้บอกว่าแบ็กยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องวิ่งขึ้นลงอยู่แค่ริมเส้นเสมอไป
อ้าวแล้วไปอยู่ไหนครับ
แต่ในบางจังหวะของเกม โดยเฉพาะตอนที่ทีมกำลังสร้างเกมรุก พวกเขาสามารถหุบเข้ามายืนตรงกลางสนามได้เลยค่ะ
เหมือนเป็นกองกลางอีกคน
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นกองกลางตัวกลางอีกคนหนึ่งของทีม
ผมจำได้เลยตอนเห็นครั้งแรกกับทีมของเป๊ปอะครับ ยังงงเลยว่า เอ๊ะทำไมฟูลแบ็กถึงไปยืนอยู่ตรงกลาง
แปลกมาก
มันดูผิดที่ผิดทางไปหมดเลยครับ แล้วการทำแบบนั้นมันให้ประโยชน์อะไรกับทีมเหรอครับ
โอ้โห ประโยชน์มหาศาลเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะ คือการสร้างความได้เปรียบเชิงตัวเลขในแดนกลาง หรือ numerical superiority
อ๋อ ครับ
ปกติแดนกลางอาจจะมีผู้เล่น 2-3 คน แต่พอมีแบ็คหุบเข้ามาช่วยปุ๊บ มันจะกลายเป็น 3-4 คนทันที ทำให้ครองบอลง่ายขึ้น หาช่องจ่ายบอลง่ายขึ้น
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างที่สองคือช่วยป้องกันการโต้กลับเร็ว เพราะเมื่อทีมเสียบอล แบ็คที่ยืนอยู่ตรงกลาง จะสามารถช่วยตัดเกมได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งมาจากริมเส้น
แต่มันก็เสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมครับ ถ้าแบ็คที่หุบเข้ากลางไปเนี่ย เกิดเสียบอลตรงนั้นพอดี พื้นที่ริมเส้นด้านหลังก็จะโล่งเลย
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนั่นคือความเสี่ยงที่มาพร้อมกับแท็กติกนี้เลย มันคือดาบสองคม
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้เล่นที่จะเล่นในบทบาท inverted fullback ได้ ต้องมีคุณสมบัติพิเศษจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ความเข้าใจเกมระดับสูง แต่ต้องมีทักษะการเอาตัวรอด การครองบอลในที่แคบ การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยม
เหมือนกองกลางมันสมองเลย
ใช่เลยค่ะ เราจึงเห็นผู้เล่นอย่างฟิลิปลาม หรือเจ้าคันเซโล ที่สามารถเล่นบทบาทนี้ได้อย่างแนบเนียน
น่าทึ่งมากครับ เหมือนเล่นสองตำแหน่งในคนเดียวเลย เป็นทั้งกองหลังและกองกลางในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็มีข้อมูลบอกว่าแบ็กบางคนในยุคนี้อย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มีสถิติการสัมผัสบอล การสร้างโอกาสทำประตูต่อเกม มากกว่ามิดฟิลด์จริง ๆ ด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะ พวกเขากลายเป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นเกม เป็นคนสำคัญในการช่วยทีมแก้ pressing ของคู่ต่อสู้ด้วย บทสรุปของความซับซ้อนนี้ก็คือ ตำแหน่งที่เคยถูกมองว่าเล่นง่ายที่สุด ได้กลายเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่เล่นยากและซับซ้อนที่สุดในฟุตบอลสมัยใหม่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ฟังทั้งหมดนี้แล้วผมว่าเราสรุปได้เลยนะครับว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาในวันนี้ไม่ใช่ตำแหน่งแบ็กที่แปลว่ากองหลังอีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ ความหมายของมันกว้างกว่านั้นมากจริง ๆ ตอนนี้พวกเขาคือทุกอย่างในคนเดียวเลย บางจังหวะคือตัวสร้างความกว้างริมเส้น บางจังหวะคือตัวเชื่อมเกมในแดนกลาง
และสำหรับบางทีม
และสำหรับบางทีมพวกเขาคือมันสมองหรือ playmaker หลักของทีมเลยทีเดียวค่ะ
มันเป็นภาพสะท้อนของกีฬาฟุตบอลที่น่าสนใจมากนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่ามันไม่มีอะไรตายตัว และพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ วิวัฒนาการของแบ็กสะท้อนให้เห็นความจริงที่ว่า ฟุตบอลไม่เคยหยุดนิ่ง มันเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และมันให้ข้อคิดสำคัญกับเราว่าตำแหน่งที่เคยถูกมองข้ามไปในอดีต อาจกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ไขระบบของทั้งทีมได้เสมอในอนาคต
เหมือนกับประโยคคมๆที่ว่า
บางทีคนที่กำหนดทิศทางของเกมในวันนี้ อาจไม่ใช่ผู้เล่นหมายเลข 10 ที่เราคุ้นเคยกัน
แต่เป็น
แต่เป็นผู้เล่นหมายเลข 2 หรือ 3 ที่เป็นตำแหน่งแบ็กซึ่งครั้งหนึ่งเราอาจไม่เคยมองพวกเขามาก่อนเลยก็ได้
โอ้โห เป็นการปิดท้ายที่ยอดเยี่ยมมากครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากจะทิ้งคำถามชวนคิดให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะครับ
ได้เลยค่ะ
เมื่อได้เห็นวิวัฒนาการที่พลิกโฉมของตำแหน่งแบ็กในฟุตบอลแล้ว ลองคิดดูเล่น ๆ ว่า ในโลกของกีฬาอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล วอลเลย์บอล หรืออเมริกันฟุตบอล มีตำแหน่งไหนอีกบ้างที่มีศักยภาพที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบนี้ได้ในทศวรรษหน้า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ น่าจะมีหลายตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ
ใครมีความคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ และถ้าชื่นชอบการเจาะลึกแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ